สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ อันดับนักมวยสากลที่ดีที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์มักจะเป็นประเด็นที่สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือดราม่าในหมู่แฟนมวยได้อยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังมีข้อถกเถียงให้ได้โต้แย้งกันอยู่ตลอด ซึ่งบางจังหวะก็อาจจะมีนักมวยบางคนแหละ ที่รั้งตำแหน่งราชันของแรงกิ้งได้อย่างยาวนาน ทว่าเมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป บรรดานักมวยไฟแรงหน้าใหม่ๆ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จนทำให้หลาย ๆ อย่างต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และในคลิปนี้ผมจะขอนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ว่าในบทสรุปของช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น มีนักมวยคนไหนบ้างที่ติดอันดับแรงกิ้งเป็นนักมวยสากลที่ดีที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์ โดยผมจะขอยึดตามแรงกิ้งของสื่อยักษ์ใหญ่ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอย่างนิตยสาร The Ring นะครับ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ สิบ อันดับนักมวยสากลที่ดีที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยนิตยสาร The Ring อันดับ สิบ ไทสัน ฟิวรี่ หลังห่างหายจากสังเวียนไปนานเกือบ สอง ปีเต็ม ราชันยิปซีก็ได้หวนคืนบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการเอาชนะดีอองเต้ไวเดอร์อย่างสมศักดิ์ศรีในไฟต์ภาค สาม พิสูจน์ให้แฟนมวยทั่วโลกได้เห็นกันไปเลย ว่าเขานี่แหละ คือนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ ว่าไฟต์ภาค สาม ของฟิวรี่กับไวเดอร์จะถูกจารึกลงไป ในฐานะหนึ่งในคู่มวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างแน่นอน โดยถึงแม้ว่าไฟต์นี้ The Bronze Bomber จะเตรียมตัวมาดีมาก และได้รับการอัปเกรดชั้นเชิงฝีมือ จากโค้ชคนใหม่อย่างมาลิกสกอต ถึงขั้นที่สามารถน็อกดาวน์ฟิวรี่ได้ถึง สอง ครั้ง สองครา แต่สุดท้ายแล้วความแข็งแกร่งของราชันยิปซีก็ทำให้เขาพลิกนรกกลับมาชนะน็อกไวเดอร์ได้อย่างเด็ดขาดเลยในยกที่ สิบเอ็ด และใช่แหละครับ เชื่อเลยว่าตอนนี้แฟนมวยส่วนใหญ่คงอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะให้ฟิวรี่โคจรมาล้มแชมป์โลก สี่ สถาบันหลัก กับผู้ชนะของไฟต์รีแมตช์ระหว่างโอเล็กซานเดอร์อูซิกกับแอนโทนีโจชัวในปีนี้ อันดับ เก้า คาซึโตะ อิโอกะ นับตั้งแต่ย้ายขึ้นมาชกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท เส้นทางอาชีพของคาซึโตะ อิโอกะ ยอดนักชกขวัญใจชาวญี่ปุ่น ก็เริ่มสดใสมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาได้ทำการตอกย้ำสถานะแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ ไปอีกครั้ง จากการเอาชนะคะแนนฟรังซิสโก โรดริเกซ ผู้ท้าชิงมากประสบการณ์ จากนั้นก็ปิดท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างสวยงามเลย ด้วยการเอาชนะคะแนนนักชกเพื่อนร่วมชาติ อย่างริวจิ ฟุกุนากะ อันดับ แปด วาซิล โลมาเชนโก หลังจากที่สั่งลาปี สองพันยี่สิบ ไปอย่างน่าผิดหวัง ด้วยการแพ้คะแนนแบบชวนช็อกให้ทีโอฟิโม โลเปส ในที่สุด โลมาเชนโก ก็สามารถเรียกศรัทธากลับคืนมาจากแฟนมวยได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รั้งตำแหน่งนักมวยที่ดีที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์เอาไว้ พร้อมแสดงให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า เขายังไม่ได้กำลังเข้าสู่ช่วงขาลงเหมือนที่หลายๆคนเชื่อซะหน่อย สำหรับผลงานของโลมาเชนโกในปีนี้ก็เริ่มจากการชนะน็อกมาซาโยชินากาตานิ นักชกระดับท็อปรุ่นเมื่อเดือนมิถุนา ก่อนที่จะมาไล่ถล่มมาชนะคะแนนอดีตแชมป์โลกอย่างริชาร์ดคอมมี่ไปแบบขาดลอยเลยในช่วงปลายปีอีกทีหนึ่ง ซึ่งจากชัยชนะนี้ก็ทำให้หลายๆคนแอบลุ้นเลยว่าจะทำให้โลมาเชนโกได้มีโอกาสเปิดศึกชิงแชมป์โลกหลายสถาบันกับจอร์จแคมโปซอสจูเนียร์ต่อไปในอนาคต อันดับเจ็ด ฮวนฟรังซิสโก เอสตาดา อาจจะมีผลงานการชกแค่ไฟต์เดียวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็พูดได้เลยว่าเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรซูเม่ของเขา สำหรับฮวนฟรังซิสโก เอสตาดา แชมป์แฟรนไชส์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่จัดการล้างแค้นเฉือนเอาชนะคะแนนโรมันช็อกโกแลตติโตกอนซาเลสไปได้แบบไม่เอกฉันท์ พร้อมคว้าตำแหน่งซูเปอร์แชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ มาครองอีกเส้นได้สำเร็จ นั่นหมายความว่าตอนนี้เอสตราดาไม่ได้แพ้ใครอีกเลยนับตั้งแต่แพ้คะแนนในศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นในปี สองพันสิบแปด แถมในปีต่อมาเขาก็ได้ชำระแค้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยการเอาชนะคะแนนศรีสะเกษไปแบบเอกฉันท์เลย อันดับหก แอโรสเปนจูเนียร์ ถึงแม้ว่าแอโรสเปนจูเนียร์จะไม่ได้ขึ้นชกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสักไฟต์ แต่กิตติศัพท์ความเก่งกาจของเขาก็ทำให้หลายๆคนยังยกย่องให้เขาเป็นราชันรุ่นเวลเตอร์เวทของยุคนี้เคียงข้างเทอร์เรนซ์ครอฟอร์ดไม่เสื่อมคลาย พอแม้จะประสบอุบัติเหตุรถคว่ำในปี สองพันสิบเก้า จนหลายๆคนส่ายหน้ามองว่าเขาคงหมดอนาคตในวงการมวยไปแล้ว แต่สุดท้ายสเปนก็ได้ทำให้คนพวกนั้นรู้ว่าตัวเองคิดผิดจากการหวนคืนสังเวียนอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการเอาชนะคะแนนแดนนี่กาเซียอดีตแชมป์โลกสองรุ่นมากฝีมือไปแบบขาดลอยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ และสำหรับใครที่อยากเห็นสเปนกลับมาประกาศศักดาบนผืนผ้าใบอีกครั้งก็รอชมกันได้เลย เพราะตอนนี้มีข่าวหนาหูมากว่า ไฟต์ต่อไปของเขาอาจจะเป็นการเปิดศึกล้มแชมป์กับผู้ปิดตำนานแมนนี่ปาเกียวอย่างยอร์เดนิสอูกัสในปีนี้เลยด้วย อันดับห้า จอร์จเทเลอร์ เป็นอีกคนนะครับที่มีผลงานขึ้นชกแค่ไฟต์เดียวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับจอร์จเทเลอร์ยอดมวยชาวสกอต แต่ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเป็นไฟต์ที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ เพราะว่ามันคือการเอาชนะคะแนนโคเซ่รามิเรสในไฟต์ล้มแชมป์โลกสี่สถาบันหลักรุ่นไลท์เวลเตอร์เวท ซึ่งในไฟต์นี้เทเลอร์ก็ได้ตอกย้ำความเทพของเขาแบบสวยงามเลยด้วยการน็อกดาวน์รามิเรสลงไปให้กรรมการนับในยกที่หกและยกที่เจ็ด สำหรับไฟต์ต่อไปของเทเลอร์จะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์กับแจ็คแคทเทอรัลผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของ ดับเบิลยู บี โอ ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแต่ว่านี่ถือเป็นไฟต์ที่หกติดต่อกันแล้วนะครับที่เทเลอร์ต้องรับมือกับคู่ชกที่มีสถิติไร้พ่าย โดยเทเลอร์ก็ได้แสดงความทะเยอทะยานออกมาก่อน ด้วยการบอกว่า หากเขาผ่านแคทเทอรัลไปได้เขาจะลงทุนปีนรุ่นขึ้นไปปะทะกับยอดมวยรุ่นเวลเตอร์เวทอย่างเทอร์เรนซ์ครอฟอร์ดเลยทีเดียว อันดับสี่ นาวายะ อิโนเอะ กลัวคนจะไม่รู้ว่าหมัดหนัก งานนี้ นาวายะ อิโนเอะเลยขอทำผลงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการชนะน็อกคู่ชกทั้งสองไฟไปซะเลย เริ่มจากการกดฮุกซ้ายตัดลำตัว จนไมเคิลดัสมารินัสทนไม่ไหว ต่อด้วยถล่มแก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุก จนกรรมการทนดูไม่ได้ ต้องโผล่เข้าระงับไฟดื้อๆเลย และจากผลงานการชกเหล่านี้ ผนวกกับผลงานขึ้นหิ้งในอดีต อย่างการชนะคะแนนโนนิโตโดเน แชมป์โลก สี่ รุ่นระดับตำนาน ก็ทำให้ชื่อชั้นราคาของอิโนอุเอะขึ้นหิ้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในฐานะยอดนักชกชั้นแนวหน้าของโลกในยุคปัจจุบัน อันดับสาม เทอร์เรนซ์ คอฟอร์ด เพิ่งนำผลงานขึ้นหิ้งให้ตัวเองไปหมาดๆเลย สำหรับเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ด แชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ ที่กลายเป็นนักชกคนแรกเลย ที่สามารถปิดบัญชีสายอึดอย่างชอนพอร์เตอร์ได้สำเร็จ ซึ่งจากไฟต์ดังกล่าว ก็ทำให้เราได้เห็นกันเลยครับ ว่ายอดมวยคนนี้มี ไอ คิว มวย พลังหมัด และทักษะการชกที่ยอดเยี่ยมสมคำล่ำลือจริงๆ นับตั้งแต่เทิร์นโปรเมื่อปี สองพันแปด คอฟอร์ดก็ขึ้นชกมาแล้ว สามสิบแปด ไฟต์ ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้แม้แต่ครั้งเดียว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เขาเคยสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้ตัวเองมาแล้ว จากการคว้าแชมป์โลกรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทของทั้งสี่สถาบันหลักมาครองในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันหลังจากที่หมดสัญญากับทางท็อปแรงค์ คอฟอร์ดก็ได้ตัดสินใจเบนเข็ม หันมาเป็นฟรีเอเย่นต์อย่างเต็มตัว เพื่อหาโอกาสทำศึกบิ๊กไฟท์กับซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆ เช่น แอโรสเปนจูเนียร์ ยอเดนิส อูกัส หรือจอร์จเทเลอร์ ทำให้น่าจับตามองมากครับ ว่าสุดท้ายแล้ว จุดหมายปลายทางลำดับถัดไปของคอฟอร์ดจะไปหยุดลงที่ไหน อันดับสอง โอเล็กซานเดอร์ อูซิก ทั้งโลกถึงกับต้องตกตะลึงกันทั่วหน้าเลย เมื่อโอเล็กซานเดอร์ อูซิกพลิกความคาดหมาย เอาชนะคะแนนแอนโทนีโจชัวไปได้แบบขาดลอย พร้อมคว้าตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี โอ มาครอง ทั้งนี้เพราะถึงแม้ว่ายอดขุนศึกชาวยูเครนจะมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก และเคยครองแชมป์โลกสี่สถาบันหลักของรุ่นครุยเซอร์เวทมาแล้ว แต่ผู้คนส่วนมากก็ยังมองว่าเขาตกเป็นรองทางฝั่งจอมโหดรุ่นยักษ์อย่างโจชัวอยู่ดี แน่นอนครับว่าชัยชนะแบบเหนือความคาดหมายนี้ทำให้โจชัวตัดสินใจขอใช้สิทธิ์รีแมตช์เพื่อล้างตากับอูซิกอีกทีในช่วงต้นปีนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาตามดูกันต่อแหละครับว่าสุดท้ายแล้วอูซิกจะสามารถย้ำแค้นโจชัวพร้อมเปิดโอกาสไปล้มแชมป์โลกสี่สถาบันหลักกับไทสันฟิวรี่ต่อได้หรือไม่ อันดับหนึ่ง คาเนโล อัลวาเรส ต้องบอกเลยว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นปีที่งานชุกของคาเนโลยอดนักชกซุปเปอร์สตาร์ชาวเม็กซิกันจริงๆ เพราะเขามีโอกาสได้ลงสังเวียนถึงสามครั้ง และปิดท้ายปีอย่างสวยงาม ด้วยการเป็นแชมป์โลกสี่สถาบันหลักของรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทสมใจอยาก โดยผลงานทั้ง สาม ไฟต์ล้วนแล้วแต่เป็นการเผด็จศึกคู่ชกแบบไม่ครบยกทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอาร์นี่ยิลดิริม บิลลี่โจซอนเดอร์ หรือเคเลบแพน ไม่มีเลยสักคนที่สามารถยืนหยัดชกกับคาเนโลได้จนครบกำหนด สิบสอง ยก และล่าสุดคาเนโลก็ได้เล่นใหญ่ไปอีกขั้นแล้ว ด้วยการประกาศกร้าว ขอปีนขึ้นพิกัดครุยเซอร์เวท เพื่อท้าชนกับแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี อย่างจูเนียร์มาคาบู ซึ่งถ้าสุดท้ายแล้ว ไฟต์นี้ได้เกิดขึ้นจริงๆ ก็คงพูดได้เต็มปากเลยครับว่า สองพันยี่สิบสอง คงจะเป็นอีกปีที่น่าสนใจของคาเนโลอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ